คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน มานานังเกา มานานังเกาคือผีหรือปีศาจชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวฟิลิปปินส์ ถือว่าเป็นผีดูดเลือดหรือแวมไพร์อย่างหนึ่ง บางครั้งก็อาจจะสับสนกับอัสวังหรือวักวัก ซึ่งเป็นผีดูดเลือดที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของฟิลิปปินส์ โดยปกติแล้วในเวลากลางวันมานานังเกาจะเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย แต่ในทุกๆ 3 หรือ 5 วันก็จะกลายร่าง กลายเป็นปีศาจหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว โดยมีปีกคล้ายค้างคาวขนาดใหญ่งอกออกมาจากด้านหลัง เพื่อใช้ในการบินโฉบดูดเลือดเหยื่อ โดยคำว่ามานานังเกานั้นเป็นภาษาตากาล็อก ซึ่งหมายถึงถอดหรือว่าแยก อันหมายถึงสามารถถอดร่างหรือแยกร่างแยกตัวออกมาได้โดยที่ไม่ตาย คล้ายๆกับกระสือตามความเชื่อของคนไทยเรา แต่มานานังเกานั้นจะมาแบบครึ่งท่อนไม่ใช่มาแค่หัวกับไส้เท่านั้น นอกจากมานานังเกาจะชอบดูดเลือดมนุษย์แล้ว ก็ยังชอบล่าเอาตัวอ่อนหรือเด็กทารกในครรภ์ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง โดยการใช้ลิ้นยาวๆตวัดลากออกมากิน ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังหลับ และก็ยังชอบกินหัวใจเด็กรวมถึงพ่นของเหลวใส่ปากของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เพื่อทำลายเด็กในท้อง นอกจากนี้ก็ยังชอบกินลูกไก่อีกด้วย ความเชื่อเรื่องมานานังเกานี้กระจายไปทั่วฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะในภูมิภาควิชายัน มีความเชื่อว่ามานานังเกานั้นกลัวกระเทียม หากแขวนกระเทียมไว้ที่ประตูหรือหน้าต่างบ้านจะช่วยป้องกันมานังเกาได้ แล้วก็มีเกลืออีกอย่างหนึ่งที่มันกลัว หากนำเกลือมาโรยไว้ที่ที่พักของมานานังเกาที่ลำตัวท่อนล่างที่ตัดขาดออกจากกัน ก็จะทำให้มานานังเกานั้นไม่สามารถที่จะต่อตัวคืนได้ดังเดิม และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น มานานังเกาก็จะตาย ดังเช่นผีดูดเลือดหรือแวมไพร์ชนิดอื่นๆ เรื่องราวของมานานังเกายังถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ตามวัฒนธรรมร่วมสมัยอยู่หลายครั้ง อย่างเช่นในปีคริสตศักราช 1927 ซึ่งเป็นภาพยนตร์เงียบ และเป็นหนังสยองขวัญเรื่องแรกของฟิลิปปินส์อีกด้วยครับผม